โอเคครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved part ที่ 2 กันอีกเช่นเคยใน mod paleo นะครับผม วันนี้เราจะมาทำการหานกสักตัวแล้วกัน part นี้ขอจับนกให้ได้สักตัวเพื่อที่เราจะใช้ฟาร์มทรัพยากรหรืออะไรได้ง่ายได้ถ้าเป็นเจ้าอาเจนทวิตจะดีมากแต่ตอนนี้ ดูธนูของผมดิ ผมยังไม่มีธนูดีๆเลย ตอนกลางคืนครับเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวไอ้เจ้าแอลฟาเล็กตัวนั้นไม่ได้ยิน ขั้นแรกเลยเราต้องผลิตธนูก่อน เหล็กพอหรือเปล่า อึ๊บ โอเค เหล็กมี เหล็กมี อึ๊บ ใส่เหล็กเข้าไป อ่ะ ของพวกนี้ก็ใส่เข้าไป แล้วก็หน้าไม้ arrow ป่ะ โอเค ไม่เห็น crossbow เหรอ อ่ะ ใช่ crossbow เรายังขาดไฟเบอร์อยู่ จำได้ว่าเก็บมาอยู่ โอเคฮะ ผมได้ craft ไฟเบอร์มาที่เรียบร้อยแล้วนะ จังหวะนี้ก็ต้องเป็นหมอตำแยแล้วอึ๊บอึ๊บ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะไปจับสัตว์กินพืชกันได้นะครับผม เราก็ต้องมีไอ้เจ้าทางด้านหน้าไม้แล้วก็อึ๊บอึ๊บ อ่ะ ธนูยาสลบนะ เนี่ยต้องทำลูกนี้ขึ้นมา ซึ่งเราต้องใช้ narcotic ผมทำได้หรือเปล่า โอ้โห เบอร์รี่ดำ เบอร์รี่ดำไม่มีแล้วก็ขาดเนื้อเน่า โอ้ เนื้อเน่าพอมี เดี๋ยวผมตั้งสูตรใช้เนื้อเน่าก่อน โอเค แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกัน โอ้ ได้แยกเนื้อเน่าไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ นี่ โดยการกด shift แล้วก็กดคลิกออกอย่างนี้นะ เนื้อมันก็จะหมดอายุพอๆกัน
A few moments later.
โอ้ย แล้ววิ่งเร็วด้วย อุ้ย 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 สมปอนผม 2 ตัวเหรอ โอ้ย โอ้ย ดันขึ้นหน่อย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สมปอนผม อุ้ย แล้วทำไมลากมาทางนี้ ไม่เอา สมปอนผม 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 อุ้ย แล้วมันไล่สุดด้วย แล้วมัน โอ้ย สมปอนผมแตก สมปอนผมแตก โอ้ย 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 วิ่งแล้ว สมปอนผมเรียบร้อยอะ กูจะมาล้างแค้นมึง จังหวะนี้ โอ้ นี่ไง นี่ไง นี่ ลากมันใส่พาราเซอร์ก่อน อุ้ย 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 เอ้ย มันเหมือนมันมี2ตัว แต่มันมีตัวเดียวนะ โอ้ นี่ถ้าไม่มีชุดเกราะผมอยู่ไม่ได้ มาดิ มาดิ โอ้ย เชี่ย มัน2ตัวจริง กูลืมไปนี่หว่าว่ากู damage แรง โอ้ เหงื่อแตกเลย เหี้ย เหงื่อแตกจริง โอ้ย แล้วสมบัติผมก็ได้จากโลกนี้ไป ลูกพ่อไปอยู่ในดาวแรปเตอร์นะ ไอ้ตรงนี้มีแต่สัตว์กินพืชทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราค่อยมาหาจับทีหลังแล้วกันเนี่ยไอ้ตัวเวล4เนี่ยผมว่าผมสามารถจับมันได้ แต่ผมจะเอาขึ้นบ้านยังไงในเมื่อไอ้ตัวแดงๆมันอยู่นี่ แต่ผมว่าผมทำได้ป่ะ ลองดูหน่อยแล้วกัน ยิงขา เอาฟาร์มไว้ก่อนเอาฟาร์มไว้ก่อน คอมปี้ไม่ต้องยุ่งคอมปี้ไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องยุ่งดิคอมปี้อ่ะฮะยุ่งอะไรยุ่งอะไรนักหนา โอเค ในเมื่อหลับแล้วกูก็ยัด เบอร์รี่เลยเบอร์รี่ไปไหนวะ เบอร์รี่อะไรก็กินไปเถอะลูกอย่าเรื่องมาก เอ้ยตื่นเร็วเกิน มาขึ้นมาด้านบนก่อนขึ้นมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดินล้อขอบเดินล้อขอบนะไม่เดินเข้าตรงกลาง เดี๋ยวไปเจอของดีอีกนี่ไงเห็นไหมเห็นเบอร์รี่ที่เราได้ไหมคุณผู้ชม เห็นเบอร์รี่ไหมครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราจะได้ เมื่อเราเอาน้องไทยมา เฮ้ยไอตัวกาชานี่ว่ะ กาชามาว่ะ มันจะ drop ของออกจากตูดนะฮะ โอเคผมขึ้นด้านบนก่อนดีกว่าเอาน้องไทยไว้ด้านบนก่อน ไม่งั้นไม่ปลอดภัย ขนาดคนยังจะตาย แรปเตอร์เมื่อกี้เร็วๆยังแตกเลย โอ้ดีนะมันย่อยไม่ได้สงสัยกระเพาะเต็มแต่มันก็ยังฝืนกินอยู่อีกเนาะ ไอ้เจ้าอัลฟาเนี่ย โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นมุมนี้ได้ไหมไม่อยากไปเหลี่ยมนั้นเลยแล้วขึ้นเหลี่ยมนี้ไม่ได้ด้วย คือกูต้องเดินไปเหลี่ยมนั้นแล้วดูมันไล่กัดดิแล้วดูมันไล่กัดดิ ไปขึ้นขึ้นขึ้นรีบขึ้นลูก เดินช้าเหลือเกิน โอ้โอเคมันห่างไปไกลแล้วนะ ไม่ต้องห่วงแล้ว อ่ะเก็บน้องไทยไว้ฟาร์มเลยตรงนี้ ปึ๊บ อุ้ยไปตัดโดนต้นไม้โอ้ไม่เอา โอ้สะกว่ามันจะขึ้น ต้องมีปุ๋ยปะเนี่ยต้องมีมอสปุ๋ยปะเนี่ย โอเค เบอร์รี่ดำ400เป็นไงเป็นไง ผมบอกแล้วไอ้นี่โคตรจะ OP เลย เป็นตัวฟาร์มที่ใช้ง่ายสบายบรือมากแล้วก็เอาน้องมาไว้ตรงนี้อุ้ยตรงนี้ไม่ได้ดิเผื่อมีทีเล็กมามันกัดถึงอีก โอ้ทิ้งไว้บนนี้แล้วกันโอเคฮะ แล้วก็เราเอาเบอร์รี่ดำกับไม้กับเทสมา เดี๋ยวรอบหน้าค่อยลง mod น้ำหนักแล้วกัน ไม่ใช่ลง mod น้ำหนักดิค่อยเอาน้ำหนักดีกว่า ตอนนี้เนื้อเน่ามี136 ไปแบ่งเป็น3ชิ้น ตรงนี้ใส่34ตรงใส่42ปึ๊บแบ่งเบอร์รี่ดำไปเป็น3หมวดหมู่1ปึ๊บปึ๊บโอเคเฮ้ย51มาไงเนี่ยปึ๊บผลิตมา3ได้34อันนะฮะแล้วก็เบอร์รี่ดำใส่ตรงนี้ครับอันนี้ก็เบอร์รี่ดำไปอีกหรือเปล่าเอาเนื้อออกมาก่อนแล้วก็ได้ไปอีก22อันครับอันสุดท้ายนะเบอร์รี่ดำแล้วก็ได้มาอีก33อันมีหวังแล้วว่ะมีหวังแล้วว่ะจะสมบอลผม IP แล้วงั้นจับสไมโลดอนแทนแล้วกันนี่ยินดีนำเสนอกับดักจับไดโนเพียงแค่เรายืนตรงนี้แล้วเราก็เข้าไปตรงนี้แล้วก็เราก็ทะลุออกตรงนี้นั่นไงแค่นั้นแหละฮะทำอะไรไม่ได้ยิงไป1นัดฮะยิงไป2นัดแล้วก็ยิงไป3นัดยิงหัวไม่ได้ปะเดี๋ยวมันตายก่อนยิงไป4นัด5นัด6นัด7นัดฮะวิ่งแล้ววิ่งแล้ว8นัดแล้วก็นัดสุดท้ายขอเน้นๆยิงใส่ตาเอ้าเอ้าโอ้เวรกรรมอะไรของกูเนี่ยโอ้เลือดมันน้อยเกินไปฮะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ไปหาจับตัวใหม่ก็ได้วะมา รอบนี้ไม่มีพลาดแล้ว
A few moments later.
ตรงนี้จะยิงตูดแล้วปึ๊บโอเคหลับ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 แล้วหลับแล้วหลับแล้วเย้จะได้สมัยรุดอนแล้วฮะโอเคตาไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นผมสร้างกำแพงปิดไว้ก่อนเลยไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นฮะสไมโลดอน SMI สไมโลดอนนี่เรียบร้อยได้มาแล้วสำหรับอ่านน้องสไมโลดอน part นี้ก็น่าจะต้องจบเพียงเท่านี้แล้วแหละเพราะว่ามันเล่นเลยเวลามานานแล้วปึ๊บ part หน้าเรามาทำการอัปเกรดแล้วก็จับนกดีกว่าผมอยากได้ไอ้ปืนเก็บไอ้เนี่ยมากเลยไอ้ปืนเก็บไดโนอ่ะผมมี mod อะไรบ้างนะผมได้ลง mod ครบไหมจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลารอเบอร์รี่ดำมันเป็น narcotic อ่ะจะได้ craft ได้เลยความสามารถพิเศษของเจ้าสไมโลดอนก็คือตกจากที่สูงเนี่ยมีโอกาสไม่ได้รับ damage หรือว่า damage น้อยมากเลยนะถ้าสูงไม่เยอะก็ไม่ได้ damage อ่ะถ้าสูงเยอะๆก็ damage ไม่มากอ่ะ damage แค่ครึ่งเดียวเองมั้ง ปึ๊บอย่างน้อยเราก็ได้ สไมโลดอนมาแทนที่น้องแรปเตอร์ ที่เก่าที่เดิมมุมปิดคลิป ขอเรียกอย่างนี้เลยแล้วกัน โอเคครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Ark Survival Part ที่2 Mod Paleo Part นี้ก็ได้จับเจ้าเสือเซเบอร์ทูธหรือว่าสไมโลดอนแล้วนะฮะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุย Subscribe เลย Subscribe ให้ช่อง My Jumbo ด้วยนะครับผม วันนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนขอบคุณครับ